สวัสดีครับพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสัว เอาน้องมินทันบอเอาไหมหนึ่งสองสาม น้องมินบอทันน่ะรอน้องมินก่อนโดปากออกมา หนึ่งสองสาม สัตว์ดี
เก็ตไม่ทัน
เอาไม่เก็บไม่ทันน่ะเอาใหม่ไหม <laughs> อ่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ค่ะขออนุญาตอยู่ในบ้านค่ะเพราะว่าเนื่องจากว่าข้างนอกฝน ไม่เราไม่มีท่าฝน
ตก
ตก เออ จำหน้าแม่โอ้บางลาขอโทษแม่เลยนี่บางลาแม่ไข้แล้วมันกูตายใจ เราพี่น้องขอไปเติมคอลลาเจนอย่าทำพี่ อย่าทำพี่พี่จะไม่ได้กินข้าวพี่จะใจขาดตายด้วยนะ อืมไม่รักพี่เหรอ เอา ลูกเงี้ยคืององงงงงแงแง งอแงแงงอ
เป็นไรครับ
งอแงเอียง อ๋อน้องเจ็บมือไงวันนี้นะเต้นแล้วล่มบ่เต้นเพลงอย่างก็ มนุษย์ปั๊บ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  โอเคแม่ขอกินยากินข้าวได้ไหม กินได้โอเคอ่าพี่เกดบอกเลยวันนี้เรามีเมนูอะไร
วันนี้เรามีผัดมาม่า โรยด้วยพริกทอดสมุนไพรครับ
เออ กินไหม
กินครับ
<laughs> เริ่ม
เริ่ม
อืม
เกียรติไม่เคยกินพริกทอดสมุนไพรเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวจะลองชิมดูครับ
ครั้งแรกของเกต และมันก็จะมีครั้งต่อไป
<laughs> รู้ได้ไงครับ
<laughs> เพราะมันแซ่บอืมแม่บอกเลย
อ๋อ
นี่ กรอบดีมาก นี่แม่เสร็จก่อนเกตนะนี่ เอ๊
อือหือ กรอบมากเลยครับ
อืม ตอนนี้ ข้าวผัดใส่ถั่ว ครับ มากินน้ำอืม แม่ลืมบอกแม่ยอว่าถั่วกินสดจะอร่อยกว่า
ใช่ครับ
อืม ก็ผัดเสร็จแล้วก็เอาถั่ว ถั่วแบบถั่วสดๆแม่มาหักเปาะๆใส่แม่พี่น้อง อืมลืมบอก
อืมพริกทอดสมุนไพรอร่อยมากเลยครับ
ยังไงเห็นไหมแม่บอกแล้วมันไม่เผ็ดนะลูก อืม อร่อยมาก
อือหือ
อืม คือดีมาก ครับ ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะไปไหนนะพี่เกด ไปถ่ายคลิปที่ไหนนะ
ที่นาครับ
<laughs> แล้วเกิดอะไรขึ้น อืมเดี๋ยวมันจะหักนะลูก
ฝนมันตกครับ ก็เลยไปไม่ได้กลัวรถติด
อืม อืม
เปิดให้หน่อยครับ
อืมอ่ะทำยังไง ทำยังไง
ขอบคุณครับ
เออ อ่ะทำยังไง ทำยังไง น้องมิ้นเจ็บมือค่ะพี่น้องก็เลยเป็นงอแงอันนี้เป็นทีมงานกระจายแม่นะลูก ไปไป ไป ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปนาไม่ได้ฝนตกลูกรถถ้ารถตกขี้ตมปุ๊บบักหลาจะโง่บอ มันเป็นแผนของแผนของพี่เกดเหรอ พี่เกดบอกให้น้องงอแงแม่แล้วพี่เกดจะได้กินคนเดียวเหรอ
มันรู้เรื่องเลยครับ
อืมเบิ้งเบิ้งแม่จะกินแม่หิวข้าวลูกแม่หิวข้าวเบิ้งพี่เกดจัดเอาจัดเอาแล้วแม่กินบ้านพี่เกดเราเร็ว ไม่ไม่ไม่เราจะให้แม่ทำยังไง แม่ก็จะจ่อยตายแอะ แอะอย่างนี้หรอ นี่ นี่เลยจ้า อืม อืม ถ้ามีกุ้งเนาะ อืม
อะไรครับ
อืมอร่อยมาก ถ้ามีกุ้งนี้ยิ่งจะดีมาก
ใช่ครับ
อืมอืม บอกเลย อืม กุ้งตัวใหญ่ๆอ่ะ รู้สึกว่าพี่เกดจะชอบเมนูนี้ ใช่ไหม
ค่ะครับ
อืม
อันนี้คือ สิ่ง ที่แก ทำให้ย่ากับปู่กินบ่อยๆครับแล้วย่าก็ทำให้แกกินบ่อยๆ
รอ
ใช่ครับ
พี่เกดไม่อัดอัดคลิปตอนทำด้วยลูก ถ้าแม่กินคนเดียวไม่เอาพริกสดนะพริกสดเลยนะนี่ตำโป๊ะๆเลยเลย
ก็เหมือนตอนนั้นน่ะแหละครับ <laughs> เหมือนคลิปนั้น
อืม อืม อืม
ที่กินแต่ แล้วมันเผ็ดอะครับแต่อร่อยมาก
ครับ อืม
คลิปนั้นอร่อยจริงครับ
แสบแห้งพี่น้อง อืม พี่เกดผอมลงทำไมหล่อจัง
น้ำหนักมันก็เท่าเดิมนะครับ
เท่าเดิมเหรอออกกำลังกายหรือเปล่าลูก
น่าจะใช่ครับ
ดีมาก อืม
เต้นออกกำลังกายเก็ตฝึกซ้อมเต้นหน้าหาครับ
อืม อืม
เพื่อให้โควิดแล้วมีรถแห่จะได้ไปเต้น
เกดชอบเหรอ
ใช่ครับ
เกดเต้นอยู่เหรอ
เต้นครับ
โอ้ย
หืมอ่าครับ
หาแดนเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เต้นเต้นท่าไหน ใครอยากดูพี่เกดเต้น
หืม
<laughs> ใครอยากดูพี่เกดเต้น ต้องทำยังไง อ่าเอาไงดี แชร์คลิปออกไป ให้ครบ
เอายังไงดีครับเอายังไงดีกับแม่จ๋อมเนี่ยแหละครับบอกไม่พูดไม่จาเลย
<laughs> ให้ครบ กี่แชร์ดีวะห้าร้อยแชร์ <laughs> เอออย่าห้าร้อยแชร์แล้วจะทำคลิปพี่เกดเต้นให้ดู <laughs> น้องมินอย่ากวนน้องมินอย่ากวนแม่ลูก <laughs> ไหวไหมครบห้าร้อยแชร์แล้วกินเกดเต้นเต้นเต้นรถแห่ให้ดูได้ไหม
นี่ถ่ายคลิปไว้แล้วครับ
หรือจะเอาหนึ่งพันแชร์ดี
หนึ่งพันแล้วครับ
ครบหนึ่งพันแชร์ แล้วเดี๋ยวพี่เกดจะเต้นให้ดู เต้นสดๆในไลฟ์สดเลย
หืม ครับ
บอกบอก
อะไรครับ
อืม พี่น้องใส่หูฟัง มึงก็ไปบอกแม่จ๋าไป ไม่อัดคลิปอยู่ ไม่อัดคลิปอยู่ไป อืม บอกแม่จ๋าว่าแม่อัดคลิปอยู่เด้อ อืม อืม เนี่ย อืม ได้ อืม
หืม
อะไรลูก มันกระเด็นเหรอ
อยู่ดู อยู่ๆมันมันขวดน้ำมัน
มันกระเตาะเปาะ
แคนเก็ตอะครับ
อืม
เมื่อกี้แก้มตอนนี้หน้าเลยครับ
ไม่เกี่ยวกับแม่นะ
หืม
อะไร อะไรลูก
เห็นผมเป็นแบบนี้ผมไม่ได้ร้องไห้นะครับน้ำมันกระเด็นเข้าตา
นึกว่าอ่อนแอเนาะ
อืม
อะไรอ่ะ นะ อะไรวะ บอกแม่จ๋าได้ยังเล่าเล่าให้แม่จ๋าฟังได้ยังว่าเจ็บมือตรงไหนเพราะอะไร เต้นเต้นแล้วก็ล้มค่ะ ไม่เป็นไร เต้นแล้วก็ล้ม
พริกทอดมันมีกระเทียมไหมครับ
มีลูกน้องไม่กินกระเทียมเหรอ เสียใจด้วยกินไปแล้ว ถามถามว่าอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อยครับแต่ว่า
อร่อยก็กินต่อไป
มันมันมันกัดโดนกระเทียมอะครับ
อืม เป็นเรื่องปกติลูกไม่ต้องมาสร้างตรรกะให้ตัวเองว่าไม่ชอบ กระเทียมกินได้ทุกอย่างเชื่อแม่ มันคือสมุนไพร เห็นไหม
กินได้ทุกอย่างครับแต่
เด็กๆไม่ไม่ชอบกระเทียม
แกไม่ชอบกระเทียมธรรมดาแกกินได้อยู่ครับแต่แกไม่ชอบกระเทียมทอด
เอาแล้วมันอร่อยไหมล่ะ เจ๊กินเจ๊บอกอร่อยเนี่ยพอมารู้เป็นกระเทียม มันน่าเห็นไหมเห็นไหม อย่างนี้คนเราอ่ะ อืม
อ่ะ
น้องไม่ต้อง ไม่ต้องตั้ง เรียกว่าอะไรนะ จ้างอะไรก็ช่างที่มันมาปิดกั้นความคิดเราอะ ว่ากระเทียมทอดมันจะไม่อร่อย ก็นี่ไง กระเทียมทอดมันอร่อยอะ น้องต้องกินแบบ กินไปธรรมดาไม่ต้องสร้างกฎเกณฑ์อะไรมา กั้น
ลงนะ
ทำให้เราดำรงชีวิตยากหรอก เข้าใจไหมลูก
ครับ
เออ เนี่ยมันเป็นประโยชน์นะกินไปเถอะ อืม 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 อร่อย อร่อยมาก อะไรครับ อิ่มไหมลูก อิ่มอร่อยไหม
อิ่มแล้วครับ
อืม แม่ก็อิ่มแล้วครับ อ๋อ
ไม่จำครับ
ลาคุณผู้ชมครับ
กินมาม่าถั่วฝักยาวแล้วก็แครอทมันเข้ากันมากเลยครับ
ครับ
แต่
แต่
อะไรครับ
อืม
วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้
ให้พวกเราด้วยนะคะให้อันนี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พี่เกจะหายใจไม่ออกลูกน้องอย่าทำเอางั้นน้องลาวเองเอา
ไอ้
ลาวเอง
ไม่
แค่นี้จบ <laughs> จบจบแค่นี้